พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้มาเอาใจเป็นแฟนวัยรุ่นสาวกนิสสันกันบ้างดีกว่านะฮะวันนี้เป็นหนึ่งในตำนานนะเป็นต้นแบบของรถ crossover ในยุคปัจจุบันเลยนะฮะเป็นรถเก๋งสไตล์ฮัชแบ็กเท่ๆน่ารักน่ารักเจ้าของฉายาน้องกบนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบห้า NISSAN JUKE หนึ่งจุดหก V ไม่แปดหมื่น นิสสันจู๊คนะฮะต้องถือว่าเป็นรถต้นแบบของ crossover ในปัจจุบันเลยฮะเรียกว่าเป็นผู้มาก่อนการฮะโอ้โหวันนี้เอาตัวนี้มาให้ดูเลยฮะ สองพันสิบห้า นิสสันจู๊คตัวท็อป หนึ่งจุดหก V ออโต้ไม่แปดหมื่นค่าตัวก็ไม่ใช่เล่นๆนะฮะคันนี้รถใหม่ป้ายแดง เก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทเป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบห้า แท้ๆเลยนะเป็นรถบ้านสองมือดูแลรถดีทั้งสองท่านครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าสภาพรถสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาสวยขนาดไหนนะมากระจังหน้าโอ้โหมาแบบเท่มากเลยนะฮะสมฉายาน้องกบจริงๆด้านหน้ามันดูออฟออฟเคโรปิน่ารักเชียวนะตรงกลางเป็นโครเมียมตัวยูเท่ๆด้านในเป็นลายกริบสีดำเงานะฮะโอ้โหกระจังหน้านะเหมือนเกล็ดปลาเลย <laughs> ไฟหน้าของเขาดีไซน์ค่อนข้างจะแปลกรุ่นอื่นไฟหน้าจะอยู่บนนะไฟตัดหมอกจะอยู่ไอไฟเลี้ยวจะอยู่ล่างไอรุ่นนี้เอาไฟหน้าไว้ข้างล่างไฟเลี้ยวอยู่ข้างบนสลับกันก็ตลกดีนะฮะอ่ะสองฝั่งนะฮะไฟหน้านะไฟหน้าอยู่ล่าง ไฟเลี้ยวอยู่บนอ่ะก็โอเคดูแล้วก็สวยใสใช้ได้นะฮะอ่ะล้างขึ้นมาแล้วครับสีสันดูเผินๆโอเคนะสวยแต่ถ้าดูรายละเอียดจริงๆสะเก็ดหินค่อนข้างเยอะนะฮะดูแล้วกระจัดกระจายหลายจุดเหลือเกินเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ดูแล้วไม่รอดเดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บฝากระโปรงให้นะฮะส่วนกันชนดูแล้วขัดได้นะครับสะเก็ดหินมีแต่ว่าเบามากดูแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวนะฮะปล่อยผ่านตามธรรมชาติเลยละกันนะครับภาพรวมแถบขวานะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มา แถบนี้ภาพรวมโอเคนะครับ แต่ว่าจะว่ากันจริงๆจะมีอยู่บานหนึ่งที่ดูแล้วเออเดี๋ยวผมขัดให้นะฮะมีขนแมวเบาๆนะมีขนแมวเบาๆสังเกตนิดเดียวแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดครับสีตอนนี้เขาเนียนทั้งแถบใช้ได้แล้วไม่น่าจะต้องทำทั้งบานนะครับโอกาสเพี้ยนมีเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียว ก็ขัดให้ทั้งแถบนั่นแหละนะเอาเป็นว่าแถบนี้ขัดให้หมดนะครับกระจกข้างนะฮะสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวด้วยนี่นะฮะ มือจับ Smart Entry นะครับมีให้เจ้าของเดิมให้ฟิล์มให้กันศาสตร์มาเรียบร้อย หลังคานะครับ ดูแล้วก็ใช้ได้นะฮะมีสะเก็ดหินเบาๆนิดนึงด้านหน้านะฮะ อันนี้ขออนุญาตเอาสีแต้มให้ละกันเพราะดูแล้วนิดเดียวไม่น่าเกลียดรวมถึงขอบหลังคามีสะเก็ดหินหนึ่งจุดนะฮะดูแล้วก็แต้มได้นะฮะนิดเดียวไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะนะครับล้อกันต่อครับรุ่นนี้ได้ดิสเบรกล้อหน้านะฮะหลังจะเป็นดรัมเบรก เนื้อแม็กมาเดิมๆโรงงานสเปคเดิมโรงงานเลยฮะแม็กอลลอยสีเทาโดยรวมถือว่ายังสวยสภาพดีนะครับล้อหน้าใช้ได้นะครับส่วนยางเดิมต้องบอกว่าเมื่อวานเข้ามาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าเลยนะครับผมเปลี่ยนให้เป็นยาง Maxxis นะครับ Victa i Pro เบอร์ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นี่ปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งลงพื้นเมื่อเช้าเลยเพราะฉะนั้นใช้กันยาวๆห้าปีสบายๆเลยนะฮะดอกเต็มๆแน่นอนเป็นยางใหม่แกะกล่องทั้งสี่เส้นซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะฮะรุ่นนี้ ล้อแม็กเนื้อเดิมลายเดิมสเปคเดิมโรงงานด้านหลังขวาก็โอเคใช้ได้นะฮะไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าครับ Maxxis ปี สองพันยี่สิบสาม แกะกล่องลงพื้นเมื่อเช้านี้เลยนะฮะดอกสวยเต็มลึกคมใช้กันยาวๆซุ้มล้อเดิมๆสวยๆไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับ มาโครงสร้างกันต่อนะฮะ นี่ผู้นำแฟชั่นการเปิดประตูที่ไม่ใช่ดูด้านล่าง <laughs> เขามาเจ้าแรกเลยนะฮะเปิดประตูด้านบนเนี่ยนะครับอ่ะสะโพกหลังก่อนเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกในประตูนะสวยเดิมใสไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในนะ ตัว R คมๆน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับตัว R คมๆเลยสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยนะฮะ เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวสวยหมดเลยนะครับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะโอ้สุดยอดอ่ะด้านหลังกันบ้างนะฮะก็มีสปอยเลอร์มาให้จากเจ้าของเดิมขอบคุณมากเท่เลยมีไฟเบรกด้วยนะฮะกระจกเดิมของนิสสันพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้านะฮะ ไฟท้ายซ้ายนะฮะ สวย ไฟท้ายขวาก็สวยนะฮะเท่มาก ฝากระโปรงท้ายสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็ใช้ได้นะฮะ มีขนแมวนิดเดียวเบาๆดูแล้วไม่น่าเกลียดอันนี้ก็ขัดได้นะฮะ กันชงกันชนก็เรียบร้อยนะครับ ท่อนท้ายนี่โอเคนะดูแล้วไม่น่าจะต้องทำอะไรแล้วมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผ่านสบายๆฝากระโปรงหลังเปิดมาแล้วนะครับ อ่ะด้านล่างกันก่อนด้านล่างจะเห็นสติกเกอร์ฮะเดิมๆแล้วก็มาดูด้านบนนะฮะ ตะเข็บแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะฝากระโปรงซ้ายขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันสติกเกอร์อยู่ครบทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไร เจ้าของเดิมแถมถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณมากผมพื้นก็ใช้ได้นะฮะก็ยังสวย อ่าเปิดมาแล้วตอนแรกหาล้ออะไรไม่เจอไม่ต้องตกใจอยู่ข้างล่าง <laughs> ให้ดูกันก่อนว่าแม่รงแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครัน ขออนุญาตเอาฝาออกมาก่อนนะฮะอ่ารุ่นนี้อาจจะต้องเวลาเอาล้ออะไรลงอาจจะลำบากนิดนึงยกกันหลายทีอ่ะแล้วก็มีตัวถาดพลาสติกใหญ่ๆแบบนี้มาอ่ะโอ้ย อ่ะด้านล่างนะฮะมีล้อไหลให้เป็นล้อกระทะนะครับ นะด้านล่างเดิมหมดนะฮะแนวซิลิโคนแห้งสนิทเดิมจากโรงงานฮะเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สทุกอย่างเดิมหมดนะครับ โอเคภาพรวมแถบซ้ายนะฮะสีสันเจ้าของเดิมให้มาแถบนี้ก็ดูแล้วใช้ได้นะครับน่าจะดูแล้วไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะแถบนี้ขัดได้ฮะสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบ นะ พลาสตรงพลาสติกมีถลอกบ้างเบาๆนิดเดียวฮะแต่มันเป็นงานพลาสติกดูแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติได้เลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆนะฮะ อ่ะกระจกฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากล้อแม็กหลังซ้ายโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะยังใช้ได้มีถลอกนิดเดียวตามขอบปล่อยตามธรรมชาติไปเลยนะครับยางใหม่สี่เส้นผมเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าปีใหม่ยี่สิบสามแน่นอนนะเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าดอกมาเต็มมาสวยเลยนะฮะใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับล้อสุดท้ายฮะหน้าซ้ายนะฮะอันนี้อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยอันนี้ขายตามสภาพนะฮะ ดูแล้วนิดเดียวไม่น่าเกลียดที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดูดีนะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม นะของ Maxxis ทั้งสี่เส้นโอ้โหได้ไปคุ้มๆฮะ ใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร โครงสร้างกันต่อเลยสะโพกหลังซ้ายเปิดมาแล้วฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงา ม เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในแก้มซ้ายมีถอดมาเก็บสีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเม็ดอาร์คด้านในพวกนี้เดิมหมดนะฮะก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับภาษีต่อแล้วหมดมิถุนาปีหน้าขอบคุณเจ้าของเดิมมากใช้กันยาวๆกระจกเดิมของนิสสันพร้อมฟิล์มรอบคันนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไป มาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกเดียวพวกซิลฟี่เลยเบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซีครับหนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะฮะเติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลยอัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสาม โลลิตรนะฮะเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที ฮะไมล์แท้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลตีไป แปดหมื่น กลมๆเลยเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับซอกในฝั่งคนขับฮะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ ฝั่งนี้นะครับมันจะมีแผงจิ้งหรีด ก็จะมีแตกนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยเราขออนุญาตขายตามสภาพนะฮะเดี๋ยวนี้ตีเป็นส่วนลดไป สองพัน บาทแล้วกันเพราะว่าเคยเช็คราคาของใหม่แล้วแกไม่ขายตรงนี้ฮะแกขายทั้งแผงนี้เลยนิสสันบอกเปลี่ยนทั้งแผงเราดูแล้วเกินกว่าเหตุแล้วราคาค่อนข้างสูงนะ หกพัน กว่าบาทเพราะฉะนั้นนี้ขออนุญาตขายตามสภาพเดี๋ยวให้ส่วนลดไป สองพัน ละกันนะครับเบ้าโช้คนะฮะแห้งๆเดิมๆเม็ดอาร์คสวยงามแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเกาคันนี้ผลิต ญี่ปุ่นเลย Japan นะฮะนี่เลขตัวถัง เอ็ม เอช บี เอฟ ลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ นะเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนะเบ้าโช้คด้านในสวยงามเม็ดอาร์ครูกลมคมกริบนะฮะคานหน้ารุ่นนี้ดูง่ายฮะรุ่นนี้คานจะเป็นคานจะเป็นสีเทานะครับไม่ใช่สีตัวรถนะครับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมรูคม แบตเตอรี่เกินปีแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะ อ่าแชสซีมองลงไปแห้งๆเดิมๆนะฮะแก้มซ้ายมีถอดมาเก็บสีบ้างเล็กน้อยนะแต่ด้านในนี่เดิมหมดด้านในแห้งสนิทน็อตเดิมหมดนะฮะอ่าเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมนะครับซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะน็อตฝาโปร่งมีถอดเก็บสีบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดอะไรเพราะว่าผิวพรรณด้านใต้พวกนี้ยังแห้งสนิทกันร้อนยังสวยนะครับรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะแนวซิลิโคนสวยเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบน็อตมีถอดมาเก็บสีบ้างนิดหน่อย โดยรวมก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับมองเห็นเลขเครื่องนิดนึงเบาๆนะ เอช อาร์ สิบหก ลงท้ายด้วยอะไรสักอย่างเดี๋ยวอยู่ซอกนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปดู อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านในกันไปมาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับตัวนี้ภายในผมว่าเท่มากนะครับเป็นเบาะหนังแท้สีดำด้ายสีแดงแล้วก็เจาะรูตรงกลางดูวัยรุ่นมากในยุคนั้นถือว่าเฟี้ยวสุดๆใครขับนิสสันจู๊คนะฮะที่เห็นนี้เป็นเนื้อเดิมของโรงงานทั้งหมดทุกชิ้นเลย ภาพรวมโอเคนะครับมีเหี่ยวมีย่นบ้างตามกาลเวลาแต่ดูแล้วพ่นได้เดี๋ยวจะพ่นให้ละกันนะฮะสำหรับขอบตรงนี้แล้วก็ด้านล่างเดี๋ยวพ่นให้ละกันที่เหลือขออนุญาตฟอกให้อย่างเดียว แผงประตูนะครับ รุ่นนี้จะเท่อย่างหนึ่งคือแผงข้างจะเป็นผ้านะฮะ แล้วจะเป็นผ้าสีดำแดงนะเข้ากับตัวรถมาก แล้วก็ตัวพลาสติกเขาจะใช้สีแดงมาจากโรงงานเลย โอ้โหเฟี้ยวสุดๆ ที่เหลือก็โอเคนะ ถือว่าสวยยังดูดีนะครับ ฟิล์มอะไรไม่รู้ แต่ก็ใช้ได้นะฮะ ด้านหลัง ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ แผงด้านหลังโอเค เดิมๆมีถลอกเบาๆนิดเดียว นะ แต่ที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวย ห้องโดยสารก็พอดีพอดีนะฮะ ไม่ถึงกับกว้างมาก เน้นขับสนุกนะ เป็นรถทรงวัยรุ่นนะเบาะด้านหลังสวยเลยนะ เออ ด้านหลังโอเคหน่อย เพราะว่าการใช้งานเขาจะน้อยกว่าด้านหน้านะฮะ หัวหมอนสามตำแหน่งนะฮะ แล้วก็แยกพับ หกสิบ สี่สิบ ได้ ดูซิพับราบไหม อาจจะไม่ถึงกับราบมากนะครับ แต่ก็ลงได้เยอะ แผงท้ายเป็นพลาสติกนะฮะ เออ ใช้ได้ มีรอยบ้างเบาๆนิดเดียว ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียด มีแผ่นบังสายตามาให้ด้วยนะครับ เอ่อ เบาะด้านหลังพับประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่ถึงกับราบสนิท เออ ก็โอเคนะ ลงได้เยอะอยู่ เอามาขนของอะไรก็ใช้ได้นะครับ ประตูหลังซ้าย โอเคสวยครับ ฟิล์มพอได้นะฮะ ตัวเบาะเดิมๆโรงงาน อึ๊บ เสียนี้ก็ของเดิมโรงงานนะฮะ ฟอกขึ้นมาด้านหลังโอเคหน่อยนะ สภาพดีนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะฮะ เปิดมาแล้วก็จะเป็นพลาสติกผสมกับผ้าดำแดง แล้วก็วัสดุสีแดงเฟี้ยวสุดๆเลย โอ้โห ซ้ายก็สวยนะครับ ฟิล์มอะไรก็ไม่ทราบแต่ก็โอเคนะฮะ เบาะด้านนี้นะฮะ ก็เดิมๆโรงงานนะฮะ ฟอกขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้นะ มีมีถลอกนิดนึงนะ นิดเดียวตรงนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปลองขับกัน มาลองขับกันเลยฮะ Nissan Juke หนึ่งจุดหก วี ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ตีไป แปดหมื่น เลยแหละกลมๆ กุญแจหน้าตาเหมือนกันเลยทุกรุ่น มาร์ทอาเมล่า จูกเจออะไรซิลฟี่แบบนี้หมดนะฮะ เป็น Immobilizer เป็น Push Start เหมือนเดิม กุญแจสำรองมีให้ครบ ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย กว่าโล เปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์ดิจิตอลจะปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับนะ ปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอล ปรับทิศตรงทิศทางก็ดิจิตอล มีแอร์ออโต้ไหม มีนะ อ่า กดตรงนี้เป็นแอร์ออโต้นะฮะ โอเค คอนโซลด้านหน้านะฮะ ก็จะมาแบบเป็นสีดำแข็งๆ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ วัสดุยังเนียนอยู่ แอร์แบ็กรู้สึกจะสองใบ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว ด้านหน้าสอง ที่เสาอีกสอง ที่เบาะอีกสอง หกและหกใบฮะ แอร์แบ็กหกลูก พร้อมกับเบรก เอ บี เอส ครับ หน้าจอฮะ ตัวนี้จะได้หน้าจอระบบสัมผัสภาษาไทย นี่ปึ๊บนะ มี ยู เอส บี ด้วยนะ เปิดไงวะเนี่ย อ่ะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อ่ะ อยู่ตรงนี้นะ ที่เหลือก็อะไรล่ะ อ่า โอ้ อะไรเยอะแยะมากมาย โทรส่งโทรศัพท์ บลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ นี่อะไร ต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะ อะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปเล่นกันเองแล้วกัน มีอะไร Easy Talk อะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปเล่นกันเองแล้วกัน เอาเป็นว่าก็มาเดิมๆโรงงานนะฮะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ในตัว พร้อมเส้นกะระยะนะครับ ด้านล่าง power outlet มีให้นะฮะ เจ้าของเดิมใจดีอีกแล้ว แถมกล้องหน้ามาให้เราด้วย อ่ะ เสียบเข้าไปก่อนนะ อ่า นี่เขาให้มาเลยนะ น่ารักเลย ไปตามนี้เลยนะฮะ นี่ของ Xiaomi นะครับ อ่ะ เกียร์ฮะ หน้าตาละไม้คล้าย Almera และ March มากเลยกับโน้ตเนี่ยเหมือนกันเลย คันเกียร์เหมือนกันเลยฮะ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะ คอนโซลเกียร์ตรงกลางเท่มากฮะ เป็นสีเทาดำแล้วก็แดง โอ้ ทรงแบบว่าเฟี้ยวมาก เบรกมือแบบทั่วไปนะฮะ ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำเท่ๆ แล้วก็เอ่อตัวนี้มันจะมีที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำมาให้นะฮะ ยกขึ้นมาแล้วด้านล่างเป็นงี้ เก๊ะด้านในมาแบบ ตื้นๆนิดหน่อยใส่ได้เล็กน้อย พวงมาลัย ก็ไม่มี Cruise Control นะฮะสำหรับตัวนี้แต่มี Multi Function ให้เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์มีโลโก้สวย วัสดุต่างๆ โอเค เนื้อพวงมาลัยยังเนียนใช้ได้นะครับ สวย นะ อ่าปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกันมา เอ๊บเอ้ยลงขึ้น อ้าว ขึ้นกับลงสองทิศทางเอง ได้แค่ขึ้นกับลงอ่ะ กระจกไฟฟ้าสี่บานฮะ คนขับเป็นออโต้หนึ่งบาน นะ central lock มีกระจกข้างปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พับไฟฟ้า นะฮะนี่ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับ แล้วก็ไฟด้านบนคล้ายๆนิสสันมาร์ชเลย เหมือนกันเป๊ะเลย ตรงอ้าวมีอะไรวะ ให้น้อยไปหน่อยนะ <laughs> ไฟไฟเพดานให้มาตำแหน่งเดียวด้านหน้า ที่บังแดดฮะ สีเทา มีกระจกให้ขวา ซ้ายโอเค เพดาน ก็ใช้ได้นะ โอเคอยู่ นะ มีล็อกๆนิดนึงแต่ดูแล้วโดยรวมก็โอเคฮะยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ เกะซ้ายมีอะไรให้เรา อึ๊บอึ๊บโอ้โห อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลย โอ้โห ให้มาทั้งถุงเลย ก็มีคู่มือ โอ้ มีครบเลย ขอบคุณเจ้าของเดิมทั้งสองท่านมากนะฮะ ส่งมาให้เราครบทุกเล่มเลย คู่อะไรวะเดี๋ยว คู่มือใช้งานทั่วไปนะครับ ทั้งแบบเต็มและแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็คู่มือใช้งานหน้าจอนะครับ แล้วก็คู่มือสมุดเช็คระยะแอบมีให้ครบเลยเยี่ยมนะฮะ คันนี้รถบ้านสองมือนะครับ ท่านแรกเป็นผู้หญิงท่านที่สองเป็นผู้ชายนะครับ อ่ะ สงวนนามเขาก่อน ออกรถเมษายน สองพันสิบห้า นะครับ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกนี่ป้ายกรุงเทพ สีขาวแท้ๆเลย เลขตัวถัง เอ็ม เอช บี เอฟ ลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ เครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบหก ลงท้ายด้วย สามเก้าเก้าเก้า ยู นะครับ มา ไมล์ตอนนี้ เจ็ดหมื่นเก้ เก้า แต่ยังว่าแหละ เดี๋ยวนี้เขาออนไลน์เข้าคอมนะฮะ เพราะฉะนั้นใน book นี่ เขาอาจจะไม่ได้ลงอะไร อันนี้ก็ไม่ได้ลงอะไรเลยนะ แต่ว่า โทรเช็คศูนย์และ ไม่แท้แน่นอน สำเนารถ อ่ายังดีมีสำเนารถให้เรา ลำดับที่สองเอ้ยไม่ใช่มือที่สองนี่ผู้ชายนะครับ ก็เป็นผู้ติดตามเราในช่องอีกเช่นเคยนะ โมเดลผลิตฮะ ปี สองพันสิบห้า ฮะป้ายยังคงกรุงเทพอยู่ สีขาวเดิมจากโรงงานอยู่ เลขตัวถัง เอ็ม เอช บี เอฟ ลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ นะฮะ เครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบหก ลงท้ายด้วย สามเก้าเก้าเก้า ยู เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยฮะ ลองขับกันเลยนะฮะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ มีเครื่องตัวเดียวเลย นิสสันจูคนะฮะ บล็อกเดียวกับพวกซิลฟี่นี่แหละ นะฮะ ความดีงามอย่างหนึ่งคือราคา วันนี้ถูกมากๆ ใครงบน้อยๆ เล่นได้เลยนะครับ อ่ะ ออกตัวไปแล้วฮะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า ก็ถือว่าพุ่งใช้ได้นะครับ ก็ยืดหยุ่นใช้ได้ทั้งทางใกล้ทางไกล นะครับ ระบบเบรกก็ยังใช้ได้นะ ช่วงล่างก็โอเค ยังแน่นยังนุ่มใช้ได้ แอร์เย็นสบายนะครับ มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะ นี่นะครับ พวงมาลัยโอเคนะฮะ ถือว่าเบาเลยใช้งานง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับด้วยนะครับ แน่นะฮะ โอเค นะฮะ ความคล่องตัว อ่ะ มีรถขวางอีกแล้ว จะพ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองกลับรถกันหน่อยนะฮะ ว่า จะพ้นไหม <laughs> ฮะ ถ้าไม่มีซีวิกขวางน่าจะผ่านสบายๆนะฮะ ไม่รู้จะพ้นหรือเปล่า หรือจะเอาซีวิกไปทั้งแถบก็ไม่รู้ เฮ้ย ผ่านเฮ้ย เฮ้ยวงเลี้ยวแคบ เออ ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ โอเค เรื่องความคล่องตัวยังใช้ได้นะฮะ กลับรถได้สบายๆนะฮะ โอเคไหมครับมันไม่เต็มวงนะฮะ ตรงนี้อาจจะต้องโยกหน่อยนะครับ โอเคฮะ ก็เป็นรถน่ารักน่ารักในสไตล์ crossover ฮะ แต่งสวยแต่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ราคาดีงามมาก จาก เก้าแสน กว่า วันนี้เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน ไป อ่า นิสสันจูคนะฮะ น้องกบน่ารักน่ารักของเราวันนี้มาด้วยสีขาวแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้เป็นรถบ้านสองมือนะฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันสักคือเต็มราคาครับ ตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง เก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท อันนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบห้า แท้ๆเลยนะฮะ ได้สีขาวด้วย ไมล์แค่ แปดหมื่น ครับ อ่ะ วันนี้ฮะ ความโดดเด่นของเขานอกจากรูปลักษณ์ที่น่ารักนะฮะ ขับสนุกแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าจุดแข็งอีกเรื่องหนึ่งเรื่องราคาฮะ ปัจจุบันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นอยู่ใน range ที่น่าสนใจมากๆนะฮะ จับต้องได้สำหรับใครที่งบน้อยๆ แต่อยากได้ crossover เท่ๆนะครับ อ่ะ ปกติ walk in ราคาหน้าร้านเราขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ราคานี้ยังมี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะ ผมจะเอารถเข้าสู่นิสสันเช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย นิสสันจุกนะ วันนี้ได้สีขาวแบบนี้เลย แล้วไมล์แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองฮะ โอ้โห ราคาลงมาเยอะมากๆ วันนี้ครับ ใครเล็งอยู่ห้ามช้าเด็ดขาดนะฮะ แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม